สวัสดีค่ะ เราทำคลิปแรนดอมกันนะคะ เรื่องราวจะคุมอยู่ประมาณ หนึ่งเดือน สองเดือน ไม่เกินสามเดือนนะคะ เราอยากรู้ว่าใครก็ตามที่ คิดไม่ดีไม่ซื่อหรือ เอ่อทำร้ายเราลับหลัง ต่อหน้าและลับหลังก็ตาม หรือคนที่ทำให้เราผิดหวัง ทรยศหักหลัง เขาจะได้รับกรรมไหม มาดูจากไพ่นะ อาจารย์ขอดูพลังงานคนที่เข้ามาฟังก่อนกันแล้วกันนะ ไพ่บอกว่าอย่างไรบ้าง พลังงานของท่าน ไพ่ดีวิล ท่านจะมีความโกรธและความอยากเอาชนะความไม่พอใจอย่างมาก อืมนะคะ คนคนนั้น จะต้องได้รับกรรมจริงๆค่ะ ที่เขาทำให้ท่านเสียใจนะ อืม ทุกข์ทรมาน เพราะว่าท่านเป็นคนจริงจังจริงใจกับคนอื่น แต่คนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ท่าน ก็มีชีวิตใหม่ที่มีความสุขนะคะ เจ็ดถ้วยมีพลังงานของการเติบโตของชีวิต มีโปรเจกต์โครงการ มีไอเดียสร้างสรรค์ชีวิตตัวเอง มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ ท่านก็จะไม่ได้เปิดใจกับใครที่เข้ามาง่ายๆ พลังงานท่านบอกว่าท่านจะเป็นคนที่ระมัดระวังจากความผิดหวังที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ทำให้ท่าน ไปตาม สเต็ปเป็น step ไปอาจารย์มอง แต่ถ้าอะไรเข้ามาแบบท่านไม่แน่ใจท่านจะ เหมือนกับคนยืนถือไม้อะพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะฝ่าฟัน ไฟ ไม่มีการงอให้ใครแล้วนะคะ พลังงานท่านเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค และมีอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านอีกขอท่านก่อนนะคะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจริงๆท่านจะมีความสุขค่ะ นะท่านจะมีความสุขในสิ่งที่ท่านทำเนี่ยแหละค่ะเจ็ดถ้วยกับเก้าถ้วย balance กันแล้วนะคะไพ่ท่านจะมีความสุขโอ้โหท่านจะมีเงินมีเงินมีทรัพย์มีความมั่นคงในชีวิตรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำไม่ว่าท่านจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรนะคะตอบโจทย์ในเรื่องเงินเรื่องรายได้เลยนะคะ ต่อโอ้โหดูไพ่ดิ The Sun เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับเป็นไพ่แห่งการแบบชีวิตจะได้ไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตเลย นะคะชื่อเสียงความมั่งคั่งร่ำรวยนี่คือเกณฑ์อนาคตนั่งอยู่บนกองเงินกองทองจริงค่ะบางท่านอาจจะโชคฟุกๆจาก หุ้นหวยลอตเตอรี่อะไรก็ว่าไปโชคจากการทำมาหากินสร้างธุรกิจธุรกิจเติบโตก้าวหน้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่คือดวงท่านนะอ้าวเรามาดูคนนั้นบ้างตอนนี้ชีวิตคนนั้นที่เขาทำไม่ดีกับท่านไม่ว่าจะเป็นคนรักเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามเขาเป็นยังไงนะ คนคนนั้นน่ะที่มีประเด็นกับท่านเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะเขาก็อาจจะมีชีวิตใหม่กับใครบางคนนะคะเอ่อ เขาก็มั่นคงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ เขามั่นคงแล้วก็มีใครบางคนในชีวิตแต่แล้วความมั่นคงมันกำลังที่จะหมดไปค่ะสี่ดาบความทุกข์กำลังเข้ามาเกาะกินใจเขาแล้ว นะคะเขาอาจจะคิดว่า ทางที่เขาเลือกมันดีแล้วคนนี้คนเนี้ยเสริมดวงเขาดีแล้วอย่างง้นอย่างนี้แรกๆเหมือนดีค่ะและหลังจากนั้นเขาจะถูกทรยศหักหลัง นะคะ อ่าเขาจะเจ็บปวดทรมานเขาจะรู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดนะเนี่ยเขาเป็นอาการอย่างนี้อยู่เลยนะตอนนี้ชีวิตเขานิ่งมาก และยังไงอีก ในชีวิตเขา เขาจะได้รับกรรมอะไรอีกนะคะในชีวิตเขา โอ้โหแปดดาบ อาจจะมีเรื่องของคดีความเรื่อง อ่า อะไรที่ไม่ดีมากๆในชีวิตมันเหมือนกับไฟสุม เอ่อมรสุมร้ายในชีวิตเขาเลยอ่ะเขากระดึกเนี่ยเห็นไหมมันนิ่งกระดิกกระเดี้ยไปไหนไม่ได้ชีวิตเขาถึง ถึงการแบบอืมใช้กรรมจริงๆนะคะบางท่านอาจจะอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมได้ด้วยซ้ำแบบเนี้ยนะคะ อืมถึงแม้ว่าเขาคิดถึงคุณ เอ็มเพสคิดถึงสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาก็ได้แต่มันก็เป็นได้แค่ความคิดเพราะมัน มันเป็นไปไม่ได้เขารู้แล้วมันเป็นภาพเขาเรียกว่ากระต่ายหมายจันทร์หรือ สุนัขเห่าเครื่องบินอะไรประมาณนั้นมันเป็นสิ่งที่มันเลยจุด ที่มันจะเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมไม่ได้เขาเข้าใจว่าคุณสูงส่งแล้วคุณไปดีแล้ว เขายังอยู่กับที่อยู่เลย เขาเสียใจและคิดแล้วว่าเขาตัดสินใจผิดค่ะณตอนนี้ทุกข์ทรมานใจนะคะ แต่เขาก็รู้แหละว่ากลับไปหาคุณก็กลับไม่ได้เขาก็ต้องอยู่รับใช้กรรมของเขาแบบนี้ นี่ก็คือพลังงานของเขาเนี่ยแหละค่ะ อาจารย์เชื่อในกฎแห่งกรรมใครก็ตามที่คิดร้ายกับคนอื่นเมื่อพลังบุญหมดเนี่ยตอนแรกเหมือนดีเห็นไหมคะในที่สุดชีวิตเขาดาวลงไปอาจจะเป็นคนที่แบบอืมกลายเป็นซึมเศร้าไปเลยเนี่ยเพราะเขามีทั้ง เดอะมูนกับแปดดาบคือชีวิตเขาตกต่ำมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราทำดีได้ดีเสมอนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงทรยศหักหลังใครคิดร้ายกับใครไม่ว่าจะเป็นความรักในเชิงเพื่อนคู่รักเชิงใครก็ตามนะเนี่ยเขากำลังได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณแต่ชีวิตคุณมีแต่รุ่งโรจน์รุ่งเรืองเพราะคุณเป็นคนดีทำอะไรจริงจังจริงใจกับคนอื่นเสมอคุณงามความดีอันนี้แหละค่ะที่จะหนุนดวงให้ท่านเป็นเดอะซันแล้วก็ราชินีเหรียญเห็นไหมคะอยู่บนกองเงินกองทองนะคะถ้าท่านคิดว่าใช่ดวงของท่านกด เม้นไลค์แชร์เลยค่ะและพลังบุญพลังดวงจะเกิดความสำเร็จแบบเร็ววันนะคะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ